สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรันหรือหมอเนนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นครับ
อาการของน้องหมาน้องแมวที่กลัวเสียงดังหรือเสียงฟ้าร้องเป็นอย่างไร
ก็ เเราจะเจอนะครับหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลเนาะลอยกระทงอะไรพวกนี้หรือมีการจุดพลุ ส่วนช่วงหน้าฝนเองก็จะเป็นในช่วงของเรื่องที่มีการ มีฟ้าร้องนะครับเสียงร้องเสียงเสียงฟ้าร้องที่เสียงดังนะครับ สุนัขกับแมวเนี่ยนะครับจะมีบางตัวที่มีอาการตกใจกลัวเสียงร้องพวกนี้นะครับเสียงดังพวกนี้นะครับบางตัวก็คือมีอาการตัวสั่นนะครับแล้วก็บางตัวถึงกับหนีออกนอกบ้านนะครับหนีไปเลยบางทีก็หาไม่เจอนะครับบางตัวก็คือหาที่ซุกแอบนะครับบางตัวก็มีอาการที่ปัสสาวะอุจจาระออกมานะครับ
แล้วมีวิธีรับมืออาการหวาดกลัวของน้องๆไหม
หลักๆเลยเนี่ยจริงๆเราไม่ควรที่จะต้องไปปลอบประโลมเขานะครับใช้เสียง สองหรือโออะไรพวกนี้เพราะว่าถ้ายิ่งเราไปทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าการหวาดกลัวของเขาเนี่ย กระตุ้นการดูแลของเราได้เขาจะยิ่งกลัวนะครับแต่จริงๆคือเราควรอยู่นิ่งที่สุดแล้วก็พยายามใส่สายจูงไว้เพื่อไม่ให้เขาเตลิดออกไปหรือถ้าสามารถนำไปไว้ในห้องปิดได้ก็จะดีมากนะครับ การที่จะดูแลเขาเนี่ยเราควรพยายามนิ่งที่สุดนะครับวางมือไว้นิ่งๆบนตัวเขากอดไว้นิ่งๆพอนะครับไม่ต้อง เอ่อให้การโออะไรเขาเยอะนะครับหรือในบางกรณีเราก็สามารถใช้ผ้านะครับพันนะครับบริเวณที่เป็นจุดอ่อนไหวนะครับบริเวณอกบริเวณหลังพวกนี้ได้นะครับซึ่งวิธีพันผ้าเนี่ยสามารถหาดูได้จากใน Google ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่าต้องพันแบบไหน นะครับ แล้วก็หลักๆเลยที่เน้นย้ำก็คืออย่าพยายามโอเขานะครับเพราะยิ่งโอเขายิ่งเรียนรู้ว่า เอ่อ เขาอ่อนแอจะได้รับการดูแลมากขึ้นเขาก็ยิ่งทำตัวอ่อนแอมากขึ้นนะครับ
ถ้ายุงมากัดน้องหมาน้องแมวจะเกิดเป็นโรคอะไรบ้าง
หลักๆแล้วนะครับถ้าถ้าในคนเนี่ยเวลาโดนยุงกัดก็จะมีพวกโรคเท้าช้างโรคไข้เลือดออกอะไรพวกนี้เนาะแต่สิ่งที่สำคัญในสัตว์เลี้ยงนะครับสุนัขกับแมวเนี่ยเวลาโดนยุงกัดเนี่ยโรคที่เราเจอกันบ่อยมากเราเรียกว่าพยาธิหนอนหัวใจนะครับก็คือยุงจะเป็นพาหะนะครับแล้วก็มากัดน้องหมาน้องแมวนะครับทำให้เกิดเอ่อเป็นตัวอ่อนของพยาธิหนอนหัวใจในเส้นเลือดนะครับแล้วก็เข้าไปโตอยู่ในหัวใจนะครับ มันจะทำให้มีภาวะโรคหัวใจตามมานะครับคราวนี้พอเข้าไปอยู่ในหัวใจเยอะๆปุ๊บเนี่ยหัวใจก็ทำงานหนักเนาะก็คือเป็นโรคหัวใจนะครับก็จะตามมาด้วยภาวะเรื่องการมีปอดบวมน้ำนะครับ มีโอกาสเจอช่องท้องขยายใหญ่มีน้ำในช่องท้องนะครับแต่ว่าอาการมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับบางทีกว่าจะรู้เนี่ยก็คือเป็นเยอะแล้วนะครับ
อาการเบื้องต้นสังเกตได้อย่างไร
ถ้าสังเกตอาการนะครับเราก็สังเกตอาการว่ามีอาการไอนะครับไอโดยเฉพาะช่วงเช้ามืดเนี่ยนะครับไอบ่อยๆนะครับหายใจเริ่มมีเสียงดังนะครับอันนี้ก็แนะนำให้พาไปตรวจนะครับอาจจะต้องตรวจเลือดด้วยนะครับเพราะจะต้องตรวจแยกกับพวกของอาการโรคเป็นหวัดหรือทางเดินหายใจอย่างอื่นนะครับซึ่งอาการจะคล้ายๆกันครับ
มีการป้องกันอย่างไร
หลักๆเลยตอนนี้ก็มียาขายในท้องตลาดเยอะแยะนะครับสำหรับที่จะ กำจัดตัวอ่อนนะครับหรือป้องกันนะครับตัวอ่อนของพวกพยาธิหนอนหัวใจเวลายุงกัดพวกนี้มานะครับทำให้ ตัวอ่อนไม่สามารถเติบโตมาเป็นตัวเต็มวัยได้นะครับแล้วก็จะไม่ไปอยู่ในหัวใจนะครับซึ่งยาพวกนี้ก็จะมีทั้งแบบรายปีรายเดือนนะครับมีทั้งยากิน ยาหยดหลัง หรือยาฉีดนะครับก็มีหลายรูปแบบกันไปสามารถปรึกษาสัตวแพทย์ใกล้บ้านได้เลยนะครับว่าเราสะดวกที่จะให้แบบไหนครับ